ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 6 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้เมื่อทางด้านของทางฝั่งแมนยูคุยคืบหน้าสัญญาดีลของ ควานคว้าตัวเชสโก้นะเมื่องานนี้นะผมดูแล้วมีแนวโน้มที่แมนยูจะได้นะฮะเมื่อแมนยูนั้นมีความเป็นไปได้ในความคืบหน้าไปที่ทางที่ดีในการเจรจากับแอร์เบเรซิกเรื่องการจะคว้าตัวเบนจามินเชสโก้ศูนย์หน้าทีมชาติสโลเวเนียโดยสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษและก็สกายเยอรมนีรายงานข่าวว่าการเจรจาระหว่างแมนยูกับแอร์เบเรซิกมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีสำหรับการจะคว้าตัวเชสโก้ที่ก่อนหน้านี้มีข้อเสนอมาจากทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในครั้งนี้โดยตามการรายงานข่าวระบุนะว่ายังคงไม่ได้มีข้อตกลงแบบครบถ้วนระหว่างแมนยูกับแอร์เบเรซิกเพราะยังคงหารือถึงโครงสร้างของข้อเสนออยู่แต่ก็สามารถจะมองเห็นสัญญาที่ดีจนถึงเวลานี้อย่างไรก็ตามข้อเสนอล่าสุดของนิวคาสเซิลยังคงสูงกว่าแมนยูเล็กน้อยทำให้เรดเดวิลเองต้องมีการปรับปรุงก้อนหลักให้เข้าใกล้ 80 ล้านยูโรมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านั้นมีการเสนอหลักไปแล้วอยู่ที่ 75 ล้านยูโรบวกส่วนเสริมอีก 5 ล้านยูโรทางนี้นิวคาสเซิลเองก็ถูกปฏิเสธข้อเสนอแรกนะฮะจึงปรับปรุงข้อเสนอไปใหม่ก่อนดักจะเพิ่มเป็น 80 ล้านยูโรบวกกับส่วนเสริมอีกจำนวนหนึ่งซึ่งน่าจะตรงตามความต้องการของแอร์เบเรซิกในครั้งนี้แล้วตอนนั้นจึงอยู่ที่ว่าการตัดสินใจของเชสโก้ว่าจะเลือกไปที่แมนยูหรือว่านิวคาสเซิลดีขณะที่สัญญาส่วนตัวไม่น่าจะมีปัญหาโดยศูนย์หน้าสโลเวเนียเองก็พร้อมจะตรวจร่างกายที่อังกฤษทันทีหากว่าแอร์เบเรซิกตอบรับข้อเสนอและก็อนุญาตให้เขาเนี่ยออกเดินทางได้ในครั้งนี้นะผมเป็นได้ว่างานนี้เรียกว่าเดี๋ยวนี้ได้ค่าตัวที่แพงกว่าวิกเตอร์โยเคเรสซะอีกนะฮะแต่ก็ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าผลงานถ้าเกิดว่ามาอยู่กับแมนยูแล้วจะไม่เป็นเหมือนรัสซุนฮอยลุน2นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อแฮร์รี่แม็กไกวร์ลั่นแมนยูไม่มีข้อแก้ตัวซีซั่นนี้ต้องดีกว่าเดิมเมื่องานนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์แนวรับของฝั่งแมนยูย้ำชัดเจนเลยนะครับว่าในฤดูกาล 2025 ทีมต้องคืนฟอร์มเก่งหลังจากที่มีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นจากการที่ไร้เกมยุโรปลั่นพร้อมทุ่มสุดตัวเพื่อจะพาทีมกลับมาลุ้นความสำเร็จกันอีกครั้งโดยการนี้เมื่อแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังประสบการณ์สูงของฝั่งแมนยูกล่าวว่าซีซั่นนี้ทีมของตนจำเป็นจะต้องทำผลงานให้ยอดเยี่ยมเมื่อพิจารณาถึงการที่มีเวลาพักเยอะในครั้งนี้โดยช่วงซีซั่นที่แล้วแมนยูไม่ได้มีแชมป์อะไรติดมือเลยซ้ำข่าวร้ายในลีกยังคงทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังจบอันดับที่ 15 ในครั้งนี้ทำให้ฤดูกาลนี้พวกเขาจะไม่มีโปรแกรมยุโรปในการลงเล่นช่วงกลางสัปดาห์ในครั้งนี้โดยแม็กไกวร์เองก็เปิดเผยบอกว่าผมแค่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ผมคิดว่าช่วงซีซั่นก่อนเนี่ยเป็นซีซั่นที่เลวร้ายทั้งต่อคนหนึ่งนะฮะรวมไปถึงต่อทั้งทีมต่อขุมกำลังและก็ต่อสโมสรด้วย โดยฤดูกาลนี้มันไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้นเรามีเวลาให้เตรียมความพร้อมเยอะขึ้นสำหรับการจะลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกและเราเองนั้นต้องทำให้มั่นใจว่าเราจะพร้อมสำหรับเกมต่างๆดังนั้นสำหรับผมแล้วยังไงซะก็มองว่านั่นจะทำให้มันมีความมั่นใจในตนเองแล้วว่าจะพร้อมช่วยทีมอยู่เสมอจะฟิตอยู่ตลอดและก็จะพร้อมในการลงเล่นและก็ทำทุกอย่างเท่าที่สามารถจะทำได้เพื่อทีมทีมนี้และก็สโมสรแห่งนี้นั่นเองนะหากผมเป็นแต่ว่างานนี้เรียกว่าแม็กควายก็มาปลุกใจนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวได้เห็นดีกันเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่ออามัด ดิยันโลได้โพสต์อาฮานะฮะถือบัลลงดอร์หลังจบทัวร์อุ่นเครื่องกับทางด้านของฝั่งแมนยูในครั้งนี้นะเมื่องานนี้อามัด ดิยันโลนะฮะผมปีกของฝั่งแมนยูเรียกเสียงฮาหลังจากที่โพสต์ภาพตัดต่อชูถ้วยรางวัลบัลลงดอร์ผ่านอินสตาแกรมปิดท้ายทัวร์อเมริกาพร้อมกับทางด้านของล้อลูกที่เข้าประตูตัวเองของเพื่อนร่วมทีมไอเดนเฮฟเฟนที่เกิดขึ้นซึ่งอามัด ดิยันโลปีกชาวไอวอรี่โคสต์ของฝั่งแมนยูเองโพสต์ภาพตัดต่อที่ตนเองนั้นถือรางวัลบัลลงดอร์หลังจากที่ต้นสังกัดเสร็จสิ้นในการทัวร์เล่นเกมอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยสำหรับท่านผู้ฟังรูปที่อามัดได้โพสต์ลงอินสตาแกรมรอบนี้นั้นมีทั้ง 6 รูปนะฮะซึ่งนอกจากรูปตัดต่อที่เขาคนนี้ถือรางวัลบัลลงดอร์แล้วยังคงมีรูปสีหน้าเซ็งๆของไอเดนเอฟเฟนกองหลังเพื่อนร่วมทีมด้วยหลังจากที่อามัดเคยโพสต์รูปนี้ล้ออีกฝ่ายหลังจากที่เขาเองนั้นเตะไปโดนไอเวนเฮฟเฟนจนกลายมาเป็นการทำเข้าประตูตัวเองในเกมกับทางด้านของฝั่งเอเวอร์ตันในครั้งนี้ โดยทั้งนี้อามัดเองยังคงพิมพ์ข้อความแนบมากับโพสต์เซตรูปนี้ด้วยบอกว่าขอบคุณนะสำหรับอเมริกาส่วนไอเดนเฮฟเฟนก็เข้ามาพิมพ์ตอบอามัดแบบว่าเอาฮาบอกว่าพอได้แล้ว ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็เรียกว่าแกล้งกันไปแกล้งกันมานะฮะก็ยังเด็กอยู่ก็ถือว่าก็เล่นตามภาษาตามอายุของพวกเขานั่นแหละครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อการ์นาโชไม่อยู่ในแผนแมนยูลือจ่อจะโยกซบเชลซีเทียบผลงานของปีกสิงห์บลูกันสักหน่อยใครเจ๋งสุดในเวลานี้โดยอเดอันโดการ์นาโชถูกลือหนักในนะฮะว่าจ่อจะย้ายไปร่วมทีมเชลซีหลังไม่อยู่ในแผนของบริเวณอาร์บริมโดยกันนี้เรามาเทียบสถิติ2ซีซั่นกับทางด้านของพาเมอร์และก็เอ็นกุนโกเอสเตวาเนสโตและก็กิสเทนใครคือปีกเบอร์หนึ่งถ้าเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นจริงแม้ว่ากุนซือชาวโปรตุเกสเองนั้นจะยอมรับนะว่าเด็กสร้างของผีแดงนั้นมีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมแต่เขาไม่อาจจะอธิบายได้ว่าทำไมสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินรายนี้จึงไม่คลิกกับสโมสรว่าแล้วเพื่อผลประโยชน์ของทุกฝ่ายอาโมริมจึงมองว่าการ์นาโชเองนั้นอาจจะย้ายไปคลิกกับสโมสรอื่นที่ทำให้ทุกฝ่ายนั้นแฮปปี้จากการย้ายทีมก็เป็นได้ก่อนจะแตกหักกับอาโมริมการ์นาโชเองก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับนายใหญ่วัย 40 ปีรายนี้รวมทั้งสิ้น 25 นัดแต่ว่าหลังจากที่หลุดโผ 11 คนแรกในนัดชิงชนะเลิศถ้วยยูโรปาลีกสตาร์วัย10 ปีรายนี้ก็แสดงความไม่พอใจและก็ส่งผลให้เขาไม่มีชื่อเดินทางไปเล่นเกมปรีซั่นกับสโมสรในครั้งนี้ทันทีโดยในฐานะที่เป็นนักเตะหนุ่มที่มีอนาคตการ์นาโชเองนั้น จึงถูกลือกับทางด้านของเอนโช มาเรสกาผู้จัดการทีมเชลซีที่นิยมสะสมขุมกำลังพลังหนุ่มและแม้ว่าจะเสริมทัพเป็นว่าเล่นแล้วช่วงเสมอนี้แต่ว่ากุนซืออิตาเลียนยังถูกกล่าวอ้างเลยนะว่ายังหวังที่จะสัญญากับทั้งสตาร์เลือดฟ้าขาวและก็ซาฟีซิมอนดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ส่งท้ายก่อนที่จะปิดฤดูตลาดในครั้งนี้ทั้งนี้ทั้งที่สิงห์บลูเองก็คว้านักเตะตัวรุกมาร่วมทีมแล้วหลายรายไม่ว่าจะเป็นทั้งเรียมดีแลฟเจ้าเปโด เจมี่กริสเทนและก็เอสเตวาลแต่เป็นที่เข้าใจกันนะว่ามาเรสกาเองนั้นก็กระหายในการได้นักเตะส่วนเกินของแมนยูมาเสริมทัพในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยและหากเขาไปได้สวยกับถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์จริงนั่นก็หมายความว่าอัมบริมเองนั้นก็ยื่นดาบให้กับคู่แข่งร่วมลีกยังไงอย่างนั้นโดยภายใต้การคุมทีมของมาเรสกาลงเล่นในระบบ 4-3-3 โดยที่แน่นอนเลยนะว่าโคพาเมอร์นั้นจะได้ออกสตาร์ทตำแหน่งปีกขวาแม้ว่าสตาร์ทีมชาติอังกฤษสามารถที่จะสวมบทเป็นหมายเลข 10 ในครั้งนี้ได้เช่นเดียวกันก็ตามทีโดยเหตุนี้หากว่าอาเดอันโดกานาโชย้ายมาเป็นขุนพลทีมเชลซีจริงเขาก็จะต้องแย่งตำแหน่งปีกซ้ายกับกิสเทนและก็เนโต้นะ โดยกันนี้เรามาดูกันที่นะผมแมนยูต้องการค่าตัวเท่าไหร่กันแน่เรียกว่าไม่ใช่ความลับเลยก็ว่าได้ที่ผีแดงเองนั้นต้องการขายการ์นาโชซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวที่สูงที่สุดเท่าที่สามารถเปิดขึ้นได้อย่างไรก็ตามจากการกำหนดค่าตัวโดยประเมินของ Transfer Market ขุนพลทีมชาติอาร์เจนตินานั้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านยูโรและน่าจะเป็นเม็ดเงินที่ผีแดงต้องการในเวลานี้พอดิบพอดีหากดีลลุล่วงด้วยเม็ดเงินจำนวนเท่านี้การ์นาโชก็จะเป็นนักเตะ ที่ 3 ของปีศาจแดงที่ย้ายอ่อนหรือว่าขายออกไปด้วยราคาค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยก็ว่าได้ในขณะนี้ แม้ว่าจะตกเป็นที่ต้องการของทางหลายทีมในยุโรปด้วยนะฮะแต่ว่าทางด้านของทางฝั่งฟาบิชิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังได้เปิดเผยบอกว่าการ์นาโชเองต้องการจะปักหลักใช้ชีวิตในอังกฤษต่อไปและก็สนใจที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านของสิงห์บลูทีมเดียวในครั้งนี้เท่านั้นซึ่งนอกจากนี้แล้วการ์นาโชยังคงมีค่าแรงไม่สูงด้วยจึงเข้ากับโครงการในการจ่ายเงินให้กับนักเตะของทีมเชลซีในครั้งนี้พอดิบพอดีอย่างไรก็ตามก่อนจะไปลุ้นกันว่าสิงห์บลูสนใจการ์นาโชจริงหรือไม่และหากว่ามีการสัญญามาแล้วจริงนะฮะเขาจะตอบแทนทีมดังของกรุงลอนดอนเนี่ยได้ดีเยี่ยมแค่ไหนเราสมควรที่จะเทียบผลงานของดาวเตะนะผมอาร์เจนตินา กับปีกรายอื่นๆที่มาเรสกาเองนั้นมีอยู่ในมือกันสักหน่อยดีกว่านะโดยผลงานของทางด้านของฝั่งปีกนะผมและก็ของทีมเชลซีและก็การ์นาโชในช่วง2ซีซั่นหลังมานี้ก็จะเป็นดังต่อไปนี้ โคพาเมอร์ 100 เกมทำประตูและก็แอสซิสต์ไปได้ 74 ครั้ง เอสเตวาล 87 เกมทำประตูและก็แอสซิสต์ไปได้ 48 ครั้ง การนาโช 108 เกมทำประตูและก็แอสซิสต์ไปได้ 38 ครั้ง เปโดเนโตอยู่กับเกมทั้งสิ้น 75 นัด และก็ทำไปทั้งสิ้น 35 ประตูบวกกับแอสซิสต์ต่อมาจะเป็นจิมมี่กริเทน ลงเล่นทั้งสิ้น 83 เกม และก็ทำประตูบวกแอสซิสต์ได้ 17 ครั้ง สุดท้ายจะเป็นคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู ลงเล่นทั้งสิ้น 62 เกม ทำประตูบวกแอสซิสต์ทั้งหมด 23 ครั้งในครั้งนี้ ก็ถือว่าสถิติในครั้งนี้นะฮะ การ์นาโชเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เล้าขี้เหร่นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นอะไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ